มาต่อกันที่เรื่องราวของ YAMAHA นะครับกับการเตรียมแผนพัฒนารถมอเตอร์ไซค์ครอบครัวขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ในแบบที่หลายคนนั้นคาดไม่ถึงครับ ขณะนี้นะครับมีกระแสข่าวเกิดขึ้นในต่างประเทศโดยเฉพาะที่อินโดนีเซีย ภาพที่คุณผู้ชมเห็นขณะนี้นะครับเป็นภาพมอเตอร์ไซค์ของ YAMAHA JUPITER หนึ่งสามห้า รถครอบครัวนะครับที่มีเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งร้อยสามสิบห้า ซีซี เช่นเดียวกับ Spark หนึ่งสามห้า ในเมืองไทย แต่ว่า Jupiter คันนี้นะครับได้มีการเปลี่ยนโฉมใหม่ไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับขณะที่เมืองไทยของเรานั้น Spark หนึ่งสามห้า ยังคงโฉมเดิมที่ออกสู่ตลาดมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นับถึงวันนี้นะครับเป็นเวลากว่า แปดถึงเก้า ปี Spark หนึ่งสามห้า นั้นยังคงโฉมเดิมอยู่ ซึ่งคาดว่านะครับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ของ YAMAHA ในอาเซียนโดยเฉพาะที่อินโดนีเซีย เวียดนาม และก็ไทยนะครับจะมีการเตรียมแผนพัฒนารถมอเตอร์ไซค์ครอบครัวรุ่นใหม่ที่ใช้เครื่องยนต์ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี โดยยังคงรูปโฉมนะครับดีไซน์ของรถนั้นในแบบครอบครัวบังลมเช่นนี้เหมือนเดิม นี่คือโฉมหน้าของเจ้า Jupiter หนึ่งสามห้า เอ็ม เอ็กซ์ นะครับที่มีทั้งแบบคลัตช์ออโต้และก็คลัตช์มือทั้ง สี่ และ ห้า เกียร์ให้เลือกใช้ในอินโดนีเซียนะครับขณะที่เวียดนามนั้นจะใช้ชื่อรุ่นว่า EXCITER หนึ่งสามห้า ส่วนเมืองไทยของเรานั้นนะครับใช้ชื่อว่า Spark หนึ่งสามห้า อย่างไรก็ตามครับชื่อรุ่นของเจ้ารถครอบครัวรุ่นใหม่ที่มีดีไซน์ทรงสปอร์ตแบบนี้นะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงรูปโฉมใหม่หมดทั้งคันกับเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี นั้นนะครับจะเกิดขึ้นที่อินโดนีเซียเป็นประเทศแรก และตามมาด้วยเวียดนามรวมถึงไทยนะครับในอีกไม่ช้าไม่นานไปจากนี้ซึ่งคาดว่านะครับจะมีการ ปรับโฉมดีไซน์นะครับให้แตกต่างไปจากเดิมอย่างเห็นได้ชัด รูปโฉมรุ่นใหม่นะครับจะมีดีไซน์โฉบเฉี่ยวแหลมคมแบบนี้หรือไม่จะสวยงามกว่าเดิมแค่ไหนนะครับขณะนี้ต้องบอกว่ายังไม่มีใครนะครับได้เห็นโฉมหน้าที่แท้จริงของมันแต่ว่ากระแสข่าวที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะครับยืนยันว่าYAMAHA นั้นได้เตรียมแผนพัฒนารถมอเตอร์ไซค์ครอบครัวเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับที่มีดีไซน์รูปแบบนั้นใกล้เคียงกับเจ้า Jupiter หรือ Spark หนึ่งสามห้า ในเมืองไทยนั่นเอง จุดเด่นของ Spark หนึ่งสามห้า นะครับก็คือเรื่องของเครื่องยนต์นะครับขนาด หนึ่งร้อยสามสิบห้า ซีซี ในแบบสูบตั้งนะครับทำมุมเอียง สี่สิบสี่ องศา ระบบการจ่ายเชื้อเพลิงนะครับเป็นแบบคาร์บูเรเตอร์ในรุ่นเก่าปัจจุบันนี้เป็นแบบหัวฉีดแล้วนะครับและก็มีหม้อน้ำระบายความร้อนนอกจากนี้นะครับก็ยังมีเกียร์วนสี่ระดับในเมืองไทยส่วนที่อินโดนีเซียนั้นเป็นเกียร์ห้าระดับครับ จุดเด่นของ YAMAHA Spark หนึ่งสามห้า ก็คือเรื่องของกระบอกสูบไดอะซิลซึ่งใช้ในวัสดุอลูมิเนียมผสมซิลิคอนแข็งแกร่งทนทานยาวนาน YAMAHA ประกันถึง ห้า ปี ห้าหมื่น กิโลเมตรลูกสูบฟอสรุ่นแรกของรถครอบครัวในโลกนะครับต้องถือว่า Spark หนึ่งสามห้า นั้นมีความโดดเด่นที่เหนือชั้นกว่ารถครอบครัวทั่วไปอย่างเห็นได้ชัดสำหรับชื่อรุ่นของเจ้ารถครอบครัวกึ่งสปอร์ตตัวใหม่นี้นะครับคาดว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงจาก Spark นะครับที่เคยใช้มายาวนานกว่า เก้า ปีเหตุเพราะว่านะครับ Spark ในขณะนี้เป็นชื่อรถครอบครัวเน้นความประหยัดมันเชื้อเพลิงโดยเฉพาะ Spark ร้อยสิบห้า หัวฉีดนั่นเองครับ YAMAHA ต้องมีการเปลี่ยนแปลงชื่อใหม่นะครับเพื่อเน้นเรื่องของความเร็วความแรงความสะใจกับรถครอบครัวกึ่งสปอร์ตโฉมใหม่ดีไซน์ใหม่จะเป็นชื่ออะไรนั้นติดตามข่าวครั้งต่อไปและเวลาในเบรกนี้ก็หมดลงแล้วพบกันต่อในช่วงหน้าพักสักครู่ครับ